แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกล้วยฟักทองสูตรนึ่งกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นข้าวบาเล่นะคะ ก็จะมีความคล้ายข้าวโอ๊ตนะ แต่ว่ามันจะแข็งกว่านะคะ ก็จะใช้เป็นแบบเกล็ดแล้วก็นำมาบดนะคะ ด้วยเครื่องปั่นตัวนี้เนาะ เราใช้ทั้งหมดหนึ่งถ้วยตวงกับอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ แต่ว่าเราจะแบ่งปั่นนะ เพราะว่าเครื่องปั่นตัวนี้มันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ พอปั่นละเอียดแล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วให้เราเทใส่ถ้วยไว้ ใครสนใจเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยแล้วว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก มีติดบ้านไว้ก็สะดวกนะคะ จากนั้นก็จะไปเตรียมกล้วยน้ำว้าค่ะ ก็จะใช้แบบที่มันค่อนข้างสุกนิดนึงนะ จะได้หวาน แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กนะคะ แล้วค่อยขยำพร้อมกับฟักทองที่นึ่งสุกแล้วนะคะ สำหรับฟักทองกับกล้วยเราไม่ได้ตวงนะคะ เพื่อนก็ใช้การกะเอาได้เลยนะคะ ขยำจนละเอียดในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ข้าวบาเล่ที่บดไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ของเหลวนะ เพราะว่าเราจะดูก่อนนะคะว่ามันค่อนข้างที่จะเหลวหรือว่าข้นนะคะ หลังจากที่ผสมกันแล้ว ผสมกันแล้วมันก็จะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะใส่ของเหลวก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเอง เพราะว่าน้ำมะพร้าวจะมีความหวานนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ เพื่อนๆก็กะเอาได้เลย สูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะคะ ใครอยากจะเพิ่มความหวานอาจจะใส่เป็นน้ำผึ้งน้ำตาลได้ตามชอบเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยมไซส์ เจ็ดคูณเจ็ด นิ้ว แล้วก็รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ มันจะได้เอาออกจากถาดง่ายๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมตั้งหม้อน้ำให้เดือดด้วยนะ เพราะว่าเราจะนำไปนึ่งขณะน้ำเดือดค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกรีดนะคะ เป็นเส้นๆไว้นะ เพื่อที่จะใส่ท็อปปิ้งค่ะ ท็อปปิ้งของเราจะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ถ้าเราวางกระจายเลยเวลาตัดมันจะค่อนข้างเละไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ให้เนาะ ขีดเส้นไว้นะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปนึ่งนะคะ เส้นมันก็จะหายไปแล้วก็ค่อยไปปรับให้มันตรงตอนตัดนั่นเองค่ะ นึ่งขณะน้ำเดือดประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ นี่เลยหน้าตาก็จะลักษณะนี้นะ ให้เราพักให้หายร้อนก่อนนะ ค่อยนำมาตัดมันจะได้ตัดง่ายนะคะ มีดที่เราใช้ตัดก็จะเป็นมีดฟันเลื่อยนะ ก็จะเป็นมีดตัดขนมปังนั่นเองค่ะ รสชาติมีความคล้ายขนมกล้วยนะ แค่ไม่หวานเท่านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ใส่กะทินะ ก็จะค่อนข้างหนึบๆนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบ ลองไปทำดูค่ะ